จะออกเดินทางไปตามสัญญา
ใหม่กะทิขวดตราชาวเกาะเติมเต็มมนต์เสน่ห์อาหารไทยหัวใจแห่งความอร่อย
ตามสัญญาวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวฟาร์มผักออร์แกนิกที่จังหวัดฉะเชิงเทราของน้องชายที่ผมสนิทเลยครับเขาบอกผมว่าทุกวันนี้การที่ตื่นขึ้นมาได้มองดูผักของเขาโตขึ้นในแต่ละวันทำให้เขายิ้มได้เดี๋ยวเราเดินทางไปพบเขาเลย พี่กิตอันนี้ใช่แน่นะเขาไม่ได้อยู่ในป่าแบบนี้มั้งมันมันอันนี้มันเข้าไปลึกเรื่อยๆอ่ะเออเฮ้ยเฮ้ยมีสิ่งปลูกสร้างเดี๋ยวนะเออใช่แล้วล่ะเออใช่สักทีฮ่าจอดจอดสามชั่วโมงกว่า โอ้ ใช่แล้วล่ะ มีรถฟาร์มด้วยวินฟาร์มออร์แกนิก
ฉันไม่บอกเธอ เธอก็ไม่รู้หรอกว่ามีแอปกู้เงินที่ดีขนาดนี้ ยืมตอนไหนก็ได้ผ่อนคืนสบาย
หอย
ครับ
เอ้า
ไอ้
โอ้
นึกว่าใครมาเรียกหอยหอยอะไร
เฮ้ย